ค่ะจากวงกลมสมการวงกลม x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ แปด x เท่ากับศูนย์นะคะ เราก็จะมาทำสมการนี้เนี่ยให้อยู่ในรูปมาตรฐาน โดยการจัดเป็นกำลังสองโดยใช้วิธีการกำลังสองสมบูรณ์นั่นเอง จะได้ x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ แปด x เท่ากับศูนย์ x กำลังสองลบ แปด x บวกสิบหกบวก y กำลังสองเท่ากับ เนื่องจากเราบวกสิบหกเข้าไปเราก็ต้องบวกสิบหกอีกฝั่งหนึ่งด้วย ดังนั้นเราจะได้ว่า x ลบสี่ทั้งหมดยกกำลังสองบวก y กำลังสองเท่ากับ สิบหก พอเราได้อย่างนี้แล้ว เราจะได้จุด เอช เค คือจุด คือจุดสี่ศูนย์ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลาง และมีรัศมีเท่ากับรูทสิบหกนั่นก็คือสี่นั่นเอง ทีนี้ลองมาวาดกราฟกันดูก่อนแกน x แกน y จุดศูนย์กลางของวงกลมนี้ก็คือจุดสี่ศูนย์ สี่ศูนย์ก็คือจุดตรงนี้ และมีรัศมียาวสี่ สี่หน่วยอ่ะกราฟเราเล็กเกินไป ลองมาขยายกราฟกันก่อน จุดสี่ศูนย์คือจุดศูนย์กลางและมีรัศมีสี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เมื่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นเราจะได้วงกลม ในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เรามาดู สมการไฮเพอร์โบลานะคะ สมการไฮเพอร์โบลา x กำลังสองส่วน เก้าลบ y กำลังสองส่วนสี่เท่ากับหนึ่ง จากสมการ x กำลังสองส่วนเก้าลบ y กำลังสอง ส่วนสี่เท่ากับหนึ่ง เราจะอยู่เราจะจัดให้อยู่ในรูปแบบมาตรฐาน นะคะก็เรา ดังนั้นเราจะได้ เราจะได้ว่า เราจะได้จุดยอด ลบสาม ลบสามศูนย์ แล้วก็ สามศูนย์นะคะ ทำไมถึงเป็น สามกับลบสามใช่ไหม เนื่องจากสมการ รูปทั่วไป รูปมาตรฐานนะมันคือ x มันคือ x กำลังสองส่วน a กำลังสอง ลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับหนึ่ง แล้วมันจะได้ จุดยอดคือ ลบ a ศูนย์แล้วก็ a ศูนย์ ดังนั้นจากสมการพาราโบลาเนี่ย x กำลังสองส่วนเก้าลบ y กำลังสองส่วนสี่เท่ากับหนึ่งเนี่ยเราจะได้จุดยอดลบสามศูนย์แล้วก็สามศูนย์นะคะ ทีนี้เราก็จะมาวาดกัน ลบสามศูนย์ แล้วก็สามศูนย์ อืม เขาบอกว่า สมการวงกลมกับสมการไฮเปอร์โบลาเนี่ยมันจะจัดมันจะตัดกันที่จุด เอ บี แสดงว่า สมการวงกลมที่มีรัศมี เอ บี ของเราเนี่ยจะต้องอยู่ใน รูปวงกลมนี้ ทีนี้เราจะมาวาด วาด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 สมการไฮเปอร์โบลากันนะ